มีหลายคนอยากรู้ว่าทำธุรกิจซูเลียนแล้วได้อะไรบ้าง ไปดูจากแผนการตลาดอันนี้ได้เลยทุกคน เริ่มจากการสมัครเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับซูเลียนด้วยเงินเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้รหัสตัวแทนจำหน่าย เราจะถูกแต่งตั้งเป็น ดี เอส ทุกคน เราจะได้รับผลประโยชน์ข้อที่หนึ่งคือรายได้จากการขายปลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นผงซักฟอกเอ็กตร้าวอช หนึ่งกิโลกรัม ราคาซื้อ สองร้อยห้า บาท ราคาขาย สองร้อยสามสิบหก บาท กำไร สามสิบเอ็ด บาท ยาสีฟันสมายออน ราคาซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ราคาขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กำไร ยี่สิบสี่ บาท และสินค้าทุกตัวยังมีคะแนน เช่น ผงซักฟอก สิบสาม คะแนน ยาสีฟัน สิบ คะแนน ในรอบ หนึ่ง บิล หรือ สิบห้า วัน ถ้าเราซื้อสินค้าได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไป ได้รับผลประโยชน์ข้อที่สองโบนัสตามผลงานตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยคิดโบนัสตามนี้ เริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมถึง หนึ่งพัน คะแนน รับโบนัส แปดเปอร์เซ็นต์ สะสมถึง สามพัน คะแนน รับโบนัส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สะสมถึง ห้าพัน คะแนน รับโบนัส สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สะสมถึง เจ็ดพัน คะแนน รับโบนัส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสะสมถึง เก้าพัน คะแนน จะรับโบนัสที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างรับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการสะสมทั้งเราและทีมงานจนสะสมครบ เก้าพัน คะแนน เราจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน บริษัทจะรวมคะแนนแบบไหนไปดูกันทุกคน อันนี้เป็นการสมมุติของการสะสมคะแนนทั้งตัวเราและทีมงาน รอบบิลที่หนึ่ง ตัวเราซื้อสินค้าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน สร้างทีมงานให้ซื้อกินซื้อใช้ และสามารถมีคะแนนจากทีมงานมารวมกันได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คะแนนจากทีมงาน เอาคะแนนทีมงานรวมกับคะแนนเราจะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน จะมีคะแนนสะสมที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน และจะได้รับโบนัสที่ แปดเปอร์เซ็นต์ สินค้าซูเลียนเป็นสินค้าที่ซื้อใช้แล้วหมด เรากลับมาซื้อซ้ำในรอบที่สอง เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ทีมงาน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม และคะแนนรวมจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เท่าเดิม แต่ข้อดีของซูเลียนคือ ข้อที่หนึ่ง สามารถสะสมยอดขายได้ ซึ่งเป็นคะแนนสะสม บริษัทจะเอา หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนรอบที่หนึ่ง มาบวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนของรอบที่สอง จะกลายเป็น สามพัน คะแนน รับโบนัส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รอบบิลที่สาม เราซื้อ ห้าร้อย คะแนน กติกาคือซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนเพื่อรับโบนัส ซึ่งเราจะซื้อมากกว่าก็ได้ และรอบนี้เราสามารถสร้างทีมเพิ่ม คนเพิ่ม คะแนนเพิ่ม คะแนนทีมงานมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เอาไปบวกกับ ห้าร้อย คะแนนของเราจะกลายเป็น สองพัน คะแนน และไปบวกกับคะแนนสะสมเก่า สามพัน คะแนน จะกลายเป็น ห้าพัน คะแนน รับโบนัส สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รอบบิลที่สี่ เราซื้อสินค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน และทีมงานใช้กฎทวีคูณในการไปสร้างทีม คนเพิ่ม คะแนนเพิ่ม คะแนนทีมมา สามพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน รวมเป็น สี่พัน คะแนน และรวมกับคะแนนสะสมใน สาม บิลที่ ห้าพัน คะแนน รวมกันได้ เก้าพัน คะแนน ในรอบบิลที่สี่ รับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือตัวอย่างการสะสมยอดธุรกิจตามแผนการตลาด และข้อดีข้อที่สองคือไม่กำหนดระยะเวลา และข้อดีข้อต่อมาข้อที่สาม ตำแหน่งขึ้นและไม่ตก หลังจากการสะสมครบ เก้าพัน คะแนน จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น เอส อี และจะได้รับโบนัสข้อที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป หากเรามีคะแนนส่วนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน และมีคะแนนกลุ่มรวมกับทีมงานเกิน สองพันเจ็ดร้อย คะแนนขึ้นไป จะได้รับผลประโยชน์เป็นโบนัสข้อที่สาม คือโบนัสกลุ่มสายงาน สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมทั้งประเทศ และหากเราบริหารคะแนนส่วนตัวรวมกับกลุ่มได้เกิน ห้าพันสี่ร้อย คะแนน จะได้รับผลประโยชน์จากโบนัสข้อนี้มากถึง สี่ เท่า หลังจากเราเป็น เอส อี ให้ไปสนับสนุนทีมงานให้สำเร็จเป็นตำแหน่ง เอส อี เหมือนกับเรา ถ้าเราสนับสนุนให้ทีมงานเป็น เอส อี ได้หนึ่งสายงาน และผ่านคุณสมบัติ เอส อี เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น เอส เอส อี และถ้าเราผ่านคุณสมบัติ เราจะได้รับโบนัสข้อที่ สี่ คือโบนัสพัฒนาผู้นำ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมทั้งประเทศ พร้อมทั้งรับผลประโยชน์เพิ่มคือข้อที่ ห้า กองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศในเอเชียเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมทั้งประเทศ เวลาผ่านไปเราสร้างสายงานได้อีกหนึ่งสายงานเป็นสองสายงานที่เป็น เอส อี ที่ผ่านคุณสมบัติ เราจะเลื่อนตำแหน่งเป็น เอส เอ็ม และผ่านคุณสมบัติ เราจะได้รับโบนัสข้อที่ หก คือโบนัสก้าวหน้า สี่เปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมทั้งประเทศ และเวลาผ่านไปเราสนับสนุนช่วยเหลือทีมได้สำเร็จเป็น เอส อี ที่ผ่านคุณสมบัติได้ สี่ ทีม เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น เอส เอส เอ็ม และสามารถรับผลประโยชน์เพิ่มคือข้อที่ เจ็ด กองทุนรถยนต์ สี่เปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมทั้งประเทศ เวลาผ่านไปเราสนับสนุนช่วยเหลือทีมได้ หก ทีม ผ่านคุณสมบัติ เอส อี เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น ดี เอส เอ็ม พอผ่านคุณสมบัติจะได้รับผลประโยชน์ข้อที่ แปด คือโบนัสเพชรฐานมั่นคง หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมทั้งประเทศ และถ้าเราทำคุณสมบัติต่อในตำแหน่งนี้ เราจะได้รับผลประโยชน์ข้อที่ เก้า คือการท่องเที่ยวระดับเพชร สอง ที่นั่ง เพื่อไปเที่ยวในประเทศโซนยุโรป รวม สอง ที่นั่งกันเลยทุกคนหากพัฒนาทีมงานได้ สอง เอส เอ็ม และ สี่ เอส อี เราจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มคือข้อที่ สิบ สโมสรระดับเพชรอีก สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งประเทศ สมมติ A ชวนเรามาทำซูเลียน และสร้างเราได้ หนึ่ง ทีม A จะได้เป็น เอส เอส อี แต่เราสร้างได้ หก ทีม ตำแหน่งเราจะเป็น ดี เอส เอ็ม A สร้างเราสายเดียวได้ผลประโยชน์แค่ ห้า ข้อ แต่เราซึ่งผ่านคุณสมบัติจะได้ผลประโยชน์ถึง สิบ ข้อ ซึ่งมันยุติธรรมมากทุกคน ซึ่งนี่คือข้อดีข้อต่อมาคือข้อที่ สี่ สามารถแซงกันได้นั่นเองทุกคน เวลาผ่านไปถ้าเราสร้างทีมงานสำเร็จเป็น สอง เอส เอ็ม และ หก เอส อี ที่ผ่านคุณสมบัติ เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น ซี ดี เอ็ม โบนัสข้อต่างๆทั้ง สิบ ข้อนี้เราก็จะได้รับมากขึ้นตามตำแหน่งนั่นเอง เวลาผ่านไปเราพัฒนาทีมงานได้สำเร็จเป็น สี่ เอส เอ็ม และ หก เอส อี ที่ผ่านคุณสมบัติ เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น อาร์ ซี เอ็ม และหากพัฒนาทีมได้ หก ดี เอส เอ็ม และ สี่ เอส เอ็ม เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น อาร์ ซี ดี ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้วทุกคน ซึ่ง อาร์ ซี เอ็ม และ อาร์ ซี ดี ที่ผ่านคุณสมบัติก็จะได้รับผลประโยชน์เพิ่มคือข้อที่ สิบเอ็ด โบนัสแห่งความสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งประเทศนั่นเอง ซึ่งข้อดีของแผนการตลาดคือ หนึ่ง สะสมยอดขายได้ สอง ไม่กำหนดระยะเวลา สาม ตำแหน่งเคลื่อนไม่ตก สี่ แซงกันได้ ห้า เป็นมรดกได้ และ หก เป็น Passive Income ทุกคน และนี่คือโอกาสทางธุรกิจที่พลิกชีวิตของผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพที่เข้ามาสำเร็จในธุรกิจซูเลียน ที่วันนี้ใครๆก็สามารถสำเร็จได้ เพราะซูเลียนคือโอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้มากที่สุดนั่นเอง